อ่าสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเรามาจัด tier list เกม Zenless Zone Zero ครับ โดย tier list ของเราเนี่ยก็คือตัวละครที่สะบึ้มที่สุดในเกมนะฮะว่าผมเนี่ยถูกใจตัวไหน และตัวไหนเนี่ยสะบึ้มสำหรับผมที่สุดนะครับ โดย tier เราเนี่ยจะมีวันพระใหญ่นะ
วันพระใหญ่นะ
อ่ะต่อมาก็คือไงพวกคนไซส์ปกติ
ง่ายเพราะคนไซส์ปกติ
และก้อนต่อไปครับคือ ขนาดพอดีคำ และอันที่ดีที่สุดสะบึมที่สุดก็คือจัดมาดิ เอาแบบเบิ่มเบิ่มน่ะ คือลือนะ
ผมไม่เข้าใจจริงเลย
นี่คือตัวละครที่อยู่ในซีซั่นหนึ่งหมดเลย แล้วเราก็จะเอามาจัดหมดนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้คลิปนี้มันยาวเกินไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเอามาทกครบทุกตัวไหม แต่เท่าที่ดูแล้ว ผมไม่น่าลืมตัวไหนแล้วนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวแรกครับเนโกมาตะครับเนโกมาตะเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยยังไม่มีนะฮะ แล้วเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ยังไงเนโกมาตะก็ อยู่ใน tier วันพระใหญ่นะ ถือว่าเรายังไม่ไปยุ่งแล้วกันนะครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของวันพระใหญ่นะครับ ต่อไป โอ้ยโซเจอร์สิบเอ็ดนะครับผม โซเจอร์สิบเอ็ดนะครับก็ จากที่เห็นแล้วเนี่ยก็ขนาดที่ นี่คอนเทนต์อะไรเนี่ยเราต้องมาส่องส่องตูดแต่ละคนดูจากขนาดแล้วเนี่ยผมให้พอดีคำนะครับ ถือว่าไซส์เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ โอ้โหผมเห็นคนต่อไปแล้ว คนคนนี้ไม่ต้องไปดูผมก็รู้ ลีนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างแต่งตัวมิดชิดนะ แล้วเราต้องส่องดู โอ้โห
ตามเธอขึ้นไปห้องเงียบข้างบนเลยค่ะ
รับรองเจอผมเข้าไปไม่เงียบแน่
คุณเห็นไหม หน้าอกของเขากับสะโพกของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสมส่วนกันมากเลยนะครับ สมกับเป็นราชินีแห่งความคือลือนะครับ ก็ลีน่าเนี่ยก็อยู่ตรงนี้แหละ ดีที่สุดแล้ว ต่อไปครับนิโคนะครับผม หลังจากที่เห็นแล้วเนี่ยผมคิดว่านิโคเนี่ยก็ขนาดก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ดูยังไงนิโคก็น่าจะพอดีคำนะครับผมนิโคเนี่ยผมให้พอดีคำนะครับ นะเอ้ยอืมใจเย็นไอ้หนุ่ม ให้แซงโซเจอร์สิบเอ็ดไหมผมให้แซงนะ ผมคิดว่าขนาดนี้เอาเรื่องกว่าโซเจอร์สิบเอ็ดนิดนึงครับโซเจอร์สิบเอ็ดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งนะครับ เพราะว่าเขาแต่งตัวมิดชิดมาก เลยไม่สามารถดูความสะบึ้มได้นะครับ ต่อไปครับเบอร์นิชเบอร์นิชนะครับก็จากที่เห็นแล้วเนี่ย ผมคิดว่าค่อนข้างสะบึ้มกว่านิโคประมาณหนึ่งนะฮะจากที่เห็นแล้ว ค่อนข้างพอดีคำพอดีคำแต่ให้แซงนิโคครับเขาค่อนข้างแต่งตัวเปิดนิดนึงครับ ก็เลยแบบว่าเห็นขนาดที่ชัดเจนนะครับ ต่อไปครับผมลูซี่ คนคนนี้เนี่ยผมให้ไปอยู่วันพระใหญ่ก่อนนะกันนะครับ อืม ผมคิดว่า วันพระใหญ่นะเหมาะที่สุดแล้วนะ ต่อไปครับไรเตอร์ไรเตอร์ผมเคยเห็นตูดของเขาแล้วนะครับ ผมยังไม่มีเขา ไหนขอดู สะโพกสุดร้าวใจเรามองไม่เห็นสะโพกเขาแต่ผมเคยเห็นเดี๋ยวผมเอาให้ดู
ดูธรรมะธรรมโมมั่งดี
เขาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมให้อยู่ขนาดพอดีคำเลยครับต่อไปครับแอนบี้ แอนบี้เนี่ย หลังจากที่เห็นโซเจอร์สิบเอ็ดแล้วคือเขาก็ขนาดพอๆกันแต่ผมให้แอนบี้นะครับ พอแอนบี้เนี่ยเขาแต่งตัวเปิดนิดนึงนะครับ ขนาดขาที่ไปถึงสะโพกเนี่ยทำให้เราได้รู้ถึงขนาดที่เป็นขนาดที่พอดีคำนะครับใช้ได้เลยต่อไปครับโอ้โหคนคนนี้อีเวอรินหรือว่าเอเวอรินนะครับผมก็ผมให้แซงลีนะด้วยผมยังยังไม่ได้ครับเพราะว่าโดนบิดครับหลุด rate จากที่เห็นเนี่ยต้องวิเคราะห์อะไรอยู่ไหมครับ ลีน่าเนี่ยต้องโดนแซงเพราะว่าลีน่าเนี่ยใส่กระโปรงนะครับ ฟิสิกส์ความเด้งดึงเนี่ยผมให้สิบคะแนนเต็มเลย
ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย
และคุณดูสิความรัดรูปของเสื้อของเขาเนี่ยก็ทำให้เห็นขนาดที่ชัดเจนนะครับว่าคือลือขนาดไหน ต่อไปครับวิเวียนวิเวียนตอนนี้เนี่ยยังไม่เข้าเกมนะครับในขณะที่กำลังอัดคลิปเนี่ยตอนนี้ยังไม่เข้าเกมนะครับหลังจากที่เห็นแล้วเนี่ยก็คือพอดีคำนะครับไม่ได้ใหญ่บึ้มสะบึ้มตึมปึมอะไรขนาดนั้นนะฮะเลยคิดว่าให้อยู่หลังโซเจอร์สิบเอ็ดนะครับคือหลังจากที่เห็นเนื้อเรื่องมาแล้วแล้วก็เห็นโมเดลดีไซน์มาแล้วเนี่ยก็คือน้องแต่งตัวมิดชิดนะฮะก็จะเห็นหลังหน่อยต่อไปครับลูซี่คนคนนี้นี่ผมยังไงผมก็ ให้แซงลีนะนะครับเพราะว่าลูซี่ไม่ได้ใส่กระโปรงยังไงเล่า แต่เราเห็นกางเกงเขาเนี่ย มันปิดไปหน่อยครับ เลยไม่เห็นส่วนที่ดีที่สุดมาดูของลีนะอีกสักรอบหนึ่งลีนะเนี่ยก็ดูคุณดูก็ได้เห็นส่วนที่ดีที่สุดของเขาโอ้โห มันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้นะครับ
ดูแต่หี
พอมาคิดดูดีๆแล้วก็ผมคิดว่า อ่า ไม่น่าแซงลีนะครับ ต่อไปครับ โซเจอร์ซีโร่คนดังนะครับผมนี่คือร่างแรก และนี่คือร่างสองโอ้โห
คนนั้นก็อึม คนนี้ก็อวบ
คนที่เปิดได้เนี่ยก็จะรู้เลยว่าเห็นความต่างอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยมันได้โชว์เนื้อหนังด้วยนะครับ ทำให้เห็นขนาดที่มันสะบึ้มขึ้นนะครับก็เลยให้แซงแอนบี้ร่างเก่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่ไม่ถึงขั้นนิโคนะฮะ ต่อไปครับคนคนนี้ครับอาคารอนนะครับผมผมคิดว่าเขาอยู่ในขนาดที่พอดีคำอยู่นะ ถือว่าหน้าอกเขาเนี่ยใช้ได้เลยแต่เรื่องสะโพกเขาไม่ได้ถึงขั้น ใหญ่ขนาดนั้น ผมให้แซงเบอร์นิดนะกันเนื่องจากเขามีสูงด้วยนะครับเขาสูงกว่าเบอร์นิด แล้วก็อาจจะมีสะโพกที่เร้าใจประมาณหนึ่งต่อไปครับจูหยวนนะครับผมคนคนนี้ต้องพูดอะไรอีกแซงได้แซงไปเลยนะครับเขาเป็นเหตุผลที่ผมมาเล่นเกม Zenless Zone Zero ครับ จูหยวนนะครับคุณดูมันเป็นที่ชุดด้วยหรือเปล่าก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเห็นความสะบึ้มดึงเด้งดึงบึมบั๋มนะครับ แต่ถ้าเดินปกติเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามัน ตามนั้นเลยฮะ จริงๆค่อนข้างสูสีกันเนื่องแต่ว่าเอเวอรินนะครับเขาค่อนข้างที่จะเด้งสะบึมบึมบังอยู่นะฮะ นี่มันบังเอิญหรืออะไร นี่มันศึกแห่งตูด คุณดูคนต่อไปทริกเกอร์ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะเด้งสู้เท่ากับเจทริกเกอร์ได้อีกแล้วนะครับ คุณดู
เอ้ยตายแล้ว
แค่ดูหน้าโชว์เนี่ยก็เด้งแล้ว ถามว่าผมเปิดไหม ผมเปิดครับ แต่ยังไม่ออกสักที แล้วคุณดูเพชรผม zero เลย เนื่องจากที่ผมไม่มี trigger ครับ ผมก็เลยจะให้ดูอะไรสักอย่าง อือหือ คุณดู นี่ผมยังไม่ได้เดินเลยคุณดู อืม โอ้โห คุณดู คุณดู บาเตอร์เกิมนะบาเตอร์เกิม
I'm about to blow.
ก็ผมคิดว่าเขาคงเป็นราชินีแห่งตูด ก็ให้อยู่หน้าสุดไปเลย ต่อไปครับฮูโก้ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่โคตรหล่อครับ สัดส่วนเนี่ยคือเขาตัวสูงมาก แต่ว่าเรื่องสะโพกของเขาเนี่ยผมไม่ให้ผมคิดว่าไม่น่าแซงพี่ไรเตอร์นะครับ พี่ไรเตอร์เนี่ยค่อนข้างสะบึ้มกว่านะครับ ก็เลยให้อยู่ในอา tier ไงพ่อคนไซส์ปกตินะครับ ต่อไปครับก็เป็นฮารุมาสะนะครับ ฮารุมาสะเนี่ยก็ให้อยู่ tier ไงพ่อคนไซส์ปกติ ก็ฮารุมาสะเนี่ยก็เขาเอาผ้ามาปิดนะครับ เลยไม่เห็นสัดส่วนที่ชัดเจน แต่เท่าที่ดูแล้วนะคือคนปกติแน่นอนครับ ไซส์คนปกติ แต่เรื่องสัดส่วนความสูงเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าสูงเท่าฮูโก้นะครับ เตี้ยกว่าแล้วก็ฮูโก้หล่อกว่า ต่อไปนะครับเป็นไว้นะครับ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีสาวเยอะเกินไป ผมคิดว่าผมเนี่ยให้เขาอยู่ตรงนี้นี่แหละ ผมไม่ได้อคตินะ tier นี้ไม่มีอคติครับ
ไมตรีเพื่อสันติ
ต่อไปครับเป็นน้องโซคาคุครับ เรามาดูสัดส่วนน้องโซคาคุกัน ผมว่าผมให้อยู่ tier วันพระใหญ่นะครับ ต่อไปครับเป็นบิลลี่ ก็บิลลี่เนี่ยก็เท่าที่เห็นแล้ว ถ้าไม่นับเรื่องมีมอะไรพวกนี้ก็คือคนปกติคนหนึ่ง ผมให้อยู่ขนาดพอดีคำนะกัน ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ผมให้พี่ไรเตอร์นะกัน พี่ไรเตอร์ค่อนข้างสะบึ้มกว่าประมาณหนึ่ง ผมเห็นสะโพกที่มันค่อนข้างนูนออกมา ผมให้แซงพี่ไรเตอร์นะกันนะครับ
ข้าเป็นเกย์
ต่อไปครับผมเป็นแอนตันนะครับ แอนตันเนี่ยก็ถ้าเรื่องกล้ามเนี่ย โอ้โห ยังไงเขาเนี่ยก็สูสีกับพี่ไรเตอร์แน่นอน แต่เรื่องกล้ามเนี่ยก็เอาเรื่องเลยนะครับ ตัวบึกมาก แต่เราจากความสะบึ้มนะ ก็กล้ามเขาใหญ่ครับ ก็ให้คะแนนเขาไป เขาอยู่ในขนาดที่พอดีคำเนี่ยฮะ กล้ามใหญ่ ต่อไปครับผมเป็นแอตตาเหยานะ แอตตาเหยาเนี่ยผมก็ให้อยู่นี่เลยนะครับ เนื่องจากเขาเปิดเนื้อนิดนึงครับ ก็ให้แซงลีนะนะครับ แอตตาเหยาเนี่ยถึงจะใส่กระโปรงครับ แต่เรารู้ว่าเขาเนี่ยมีสะโพกที่สะบึ้มหึ่มไม่แพ้ใครเลยครับ ดู คุณดู
เฮ้ย
แล้วก็นี่ฮะ โอ้โห
อย่างนี้ทั้งวันยังได้
แล้วขนาดหน้าโชว์ตรงนี้เนี่ย ยังเร้าใจเลยนะครับ
เป็นอะไรกัน
ก็เลยจะให้อยู่ประมาณนี้ครับแซงจูหยวน ต่อไปครับเจนโด เนื่องจากผมไม่มีเจนโดครับแต่ผมรู้ว่าบารมีความคือลือน่ะของเขามันขนาดไหน คุณดูนี่
จัดมาดิ
เป็นอีกตัวละครหนึ่งเลยที่ผมอยากได้ครับเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะเป็นนักล่าตูดแห่งประเทศไทยครับ แต่ว่าผมเนี่ยมีอยู่ตูดเดียวอยู่เลยนะครับ ปีตูดแค่ตูดจูหยวนนะครับแต่ตอนนี้คือผมแบบยังไม่มีตูดนี้ตูดนี้กับตูดนี้เลย
ความจริงน้องน่าจะเป็นแฟนพี่แล้วหาอะไรที่พิเศษพิเศษทำกัน
แต่เท่าที่เห็นแล้วเจนโดครับเขามีตูดที่สะเด้งสะบึมบุมบังนะครับก็เลยคิดว่าให้อยู่หลังแอตตาเหยานะครับ ต่อไปครับเป็นพราวค่าหรือว่าพลูค่านะครับเห็นคุณเห็นขาไหมนะครับ ขาเนี่ยมันโค้งไปถึงสะโพกนะ
หัวปัดเลยสิ
ทำให้ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะอยู่ในขนาดพอดีคำนะครับก็เลยให้อยู่หลังอาซีซ่านะกัน ต่อไปครับไปเปอร์ ไปเปอร์เนี่ยก็เอิม ก็ไปอยู่กับเพื่อนๆนะครับผมผมคิดว่าให้อยู่ tier นี้แหละดีละ ต่อไปครับ เบล เบลนะครับผมว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่พอดีคำมากนะครับถึงแม้เบลจะไม่ค่อยโชว์อะไรครับแต่ว่าผมรู้เลยว่าเบลนั้นมีของดีและของลับซ่อนอยู่อย่างแน่นอน
ฉันสอนให้เธอรู้จักการเกี่ยวเบ็ด ลูบไล้ปากถ้ำฉ่ำน้ำยันเล่นเม็ดละมุดหาปุ่มกระสันชูชันกลางกลีบจนเธอแตกกระจาย
ตรงนี้ครับอยู่ในขนาดที่พอดีคำนะครับ ต่อไปครับพี่เบนโอ้โห ผมคิดว่าพี่เบนนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ โอ้โห ถ้าเรื่องความสะบึ้มเนี่ยหน้าอกเขาก็สะบึ้มสุด สะโพกเขาก็สะเบิ่มที่สุดแล้วใครมันบึ้มได้กว่าเขาอีกแล้ว
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
ผมก็เลยคิดว่าพี่เบนเนี่ย no one no god ครับอยู่อันดับแรกไปเลยครับแซงทุกคนที่ผ่านมาต่อไปครับน้องเมดคอรีนนะครับหลังจากที่ผมเห็นแล้วเนี่ยก็ทำให้ผมคิดได้ว่า ก็อยู่ tier นี้ไปก่อนนะกันเนาะ โอเคต่อไปครับชิงยี่ชิงยี่เห็นเขาตัวเล็กแบบนี้แต่เขาไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะครับ
ไม่ค่อยมีของดีโชว์เท่าไหร่ไม่ค่อยจะเด้งดึงสะบึมบึมบัมเบงเบงนะครับ ก็เลยคิดว่าให้อยู่ไงเพราะคนไซส์ปกตินะครับต่อไปครับเป็นโคเรด้าครับโคเรด้าเนี่ยก็เหมือนชิงยี่เลยครับถึงตัวจะเล็กแต่เขาไม่เล็กนะครับก็เลยคิดว่าให้อยู่ในไงพวกคนไซส์ปกติต่อไปครับผมเอลเรนโจนี่ครับก็เอลเรนโจเนี่ย จริงๆผมให้แซง แอนบี้ศูนย์เลยนะครับเพราะผมรู้ได้เลยว่าขนาดที่แท้จริงของเขาเนี่ย มัน มากกว่านี้แน่ๆครับ skin ชุดนักเรียนก็ทำให้รู้ว่า เขายังสะบึ้มหึ่มได้มากกว่านี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยก็เลยให้แซงแอนบี้ศูนย์เลยนะครับ ต่อไปครับเป็นเกรซนะครับ เป็นตัวอีกตัวละครหนึ่งเลยที่ตอนเล่นแรกๆเนี่ยใครๆก็อยากได้ ผมเองก็อยากได้ครับ เพราะเขาสะบึ้มหึ่มของแท้เลย
จริงตามนั้นเลยพี่
ทำให้เราได้รู้ว่าเขาเนี่ยมีขนาดดีแล้วเขามีของดีปกปิดไว้แน่นอนครับ แต่เขามีของดีแน่นอนครับ เท่าที่เห็นแล้วคุณเห็นไหม ผมเห็นนะ ถ้าคุณเห็นผมก็เห็นอะ
นี่พี่เห็นด้วยกับข้าเหรอ
น่าจะอยู่หลังสุดนะครับ ผมให้ เพราะเพราะค่าอยู่สูงกว่านะครับ โอเค ต่อไปครับผมยานางิ ยานางิเนี่ยผมขออนุญาตลากเขาไป ออยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวเล่นยานางิเยอะมากครับ ก็เลยรู้ว่ายานางิเนี่ย เขาเด้งสะบึมบึงบังบุ๋งบิงบิงบุ๋งบิงบังบัง ไม่ใช่แค่นี้ที่เขามีดีนะฮะคุณคนที่มีก็น่าจะรู้กันว่าตอนที่เขาได้ใช้ท่าเนี่ย จะได้รู้เลยว่าเขาบึ้มขนาดไหน ต่อไปครับผมเซตโตนะครับผมเซตนั่นเองก็เซตเนี่ยผมให้ ขออนุญาตดูเพื่อตัดสินใจ อุ้ย คุณเห็นความโค้งนั้นไหมนะครับ
พวกแกต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ
เขามีดีแน่นอนผมยังเห็นหัวไหล่เขาแล้วเขามีดีแน่ครับ แต่เขาปิดไว้ตำรวจนี่แต่งตัวมิดชิดมากครับ ให้อยู่แซงฮารุมาสะแล้วกัน ต่อไปครับคนสุดท้ายแล้วหรอเนี่ย เร็วเหมือนกันนะ มิยาบิ มิยาบิครับก็ผมก็จะค้างไว้ เอ่มประมาณนี้ มิยาบิเนี่ย คุณถึงคุณจะเห็นว่าเขาใส่กระโปรงนะครับ แต่พอไปพอไปเล่นจริงเนี่ย สุดท้ายก็เปิดอยู่ดีนะฮะ เอาเรื่องครับ ถือว่าอยู่ในขนาดที่พอดีไม้พอดีมือนะครับ พอดีคำด้วย ก็คิดว่าอยู่ประมาณนี้ แต่ผมคิดว่าเอเรนโจค่อนข้างสะบึ้มหึ่มกว่านะครับ ก็เลยค้างไว้ประมาณนี้ โอเค ผมให้ประมาณนี้ครับ ความสะบึ้มหึ่มห้ำสลัมปัมเบ้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย สำหรับ tier นี้ครับเป็น tier เพื่อความบันเทิงนะครับผม ผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนจังไรจริง ๆ นะครับ เชื่อผมสิ คุณเชื่อผม ผมเชื่อคุณ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณจริง ๆ ครับที่รับชมจนจบ และก็ขอบคุณมากครับที่คลิกคลิปนี้เข้ามา ยังไงสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โย่